Feel เนี่ยมันเหมือนขับรถเก๋งเลยนะ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโอ้โห 5.3 วิ PHEV แบบอารมณ์ดิบๆ แบบเนี้ย ก่อนที่เราจะข้ามไปสู่ยุคของความเป็นกลางทางคาร์บอนนะครับ รถยนต์ที่ตอบโจทย์ที่สุดณเวลานี้เนี่ยคือรถยนต์ Plug-in Hybrid นั่นเองนะครับหรือว่า PHEV นะครับวันนี้เนี่ยสินอยู่กับรถยนต์ที่เรียกได้ว่าสมรรถนะเนี่ยโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับจาก Audi นะครับนี่คือ Audi Q5 Sportback 55 TFSIe S Line Black Edition โอ้โห ชื่อยาวมากเลยนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณรถยนต์จาก Audi ประเทศไทยด้วยนะครับที่เอารถยนต์ Audi Q5 Sportback คันนี้มาให้เราเห็นกันนะครับ สีเนี่ยเขาเรียกว่า Ultra Blue นะครับ คือสีที่มันโอ้โหจัดจ้านจริงๆนะ แล้วก็มีสีที่เป็นสีเขียวอีกสีหนึ่งที่รู้สึกว่าพิเศษนะครับ ด้วยความที่มันเป็น Black Edition เนี่ยเขาก็จะใส่ชุดแต่งที่มันเป็นสีดำแล้วก็ตัดกับสีรถที่มันเป็นสีน้ำเงินแบบทำให้รถเนี่ยดูดุดันมากๆ แล้วก็ดูแบบทันสมัยมากๆเลยด้วยสีที่มันดูแบบจัดจ้านขนาดนี้นะครับ ไฟหน้าที่ให้มาเนี่ยเป็นไฟหน้าแบบ Matrix LED นะครับ ก็ตามสไตล์ของ Audi เลย เทคโนโลยีที่นำเพื่อนล้ำสมัยที่สุดในบรรดารถยนต์ของ รถเยอรมันทั้งหมดเลยเนี่ยกล้าพูดจริงๆนะครับ ส่วนตัวกระจังหน้าเนี่ยเขาบอกว่า Q5 Sportback เนี่ยเขาเป็นโครงสร้างแบบใหม่เลยนะ ไม่ได้แบบเขาบอกว่าเขาคำนวณตั้งแต่หัวจรดท้ายเลยนะครับ ตัวกระจังหน้าเนี่ยเขาบอกว่าเขาดีไซน์มาให้ต่ำกว่า Q5 ปกติเนี่ยสักเล็กน้อยนะครับเพื่อไฮไลท์ความเป็นสปอร์ตและให้รถเนี่ยมันดูเตี้ยลงนะครับ มันดูแบบ masculine นะ เพราะว่าเส้นสายต่างๆเนี่ยมันดูคมมากๆเลย ส่วนตัว ground clearance เนี่ยด้านหน้าสังเกตดีๆนะครับถ้าเกิดเราใช้งานจริงๆเนี่ยสูงถึง 202 มิลนะครับ แต่อยากจะบอกว่ามันจะไม่เหมือนรถยนต์SUV สปอร์ตบางรุ่นที่แบบว่าทำมาให้สปอร์ตแต่ว่า ground clearance เนี่ยโอ้โหมันดูเตี้ยแล้วมันใช้งานลำบาก แต่ว่า Q5 เนี่ยไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับเขาให้ ground clearance มาใช้งานได้ดีจริงๆนะครับ ตัวล้อที่ให้มาเนี่ยเป็นล้อ Audi Sport ขอบ 20 นะ สวยมากๆเลยเป็นสีแบบ two-tone นะครับ มาพร้อมกับตัวเบรกที่เรียกได้ว่าหยุดทุกความเร็วนะครับ เพราะรถคันนี้เนี่ยมีแรงม้าสูงถึง 367 แรงม้านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้องใส่เบรกที่มันแบบเป็น high performance มาอยู่แล้วนะครับ เบรกที่ให้มาเนี่ยเป็นเบรก 6 pot แล้วก็paint caliper สีแดงมา ไฮไลท์ความเป็นสปอร์ตของตัวแบรนด์ได้ดีมากๆนะครับ แล้วบวกกับสีรถเนี่ยที่มันเป็น Ultra Blue นะครับ แล้วใส่คาลิเปอร์สีแดงแบบนี้มาเนี่ย โอ้โห มันตัดกันดีจังเลยนะ สวยจริงๆเลยนะครับ ยางที่ให้มาเนี่ยเป็น Pirelli Scorpion นะครับ ก็ตามสไตล์ Audi Porsche อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะให้ยางแบบนี้มานะครับ แต่ส่วนตัวผมมองว่ายางมันแอบรู้สึกไม่ค่อยเหมาะกับกำลังเครื่องสักเท่าไหร่ อยากให้มันใส่ยางดีกว่านี้มา แอบจะแนะนำให้เพื่อนๆไปเปลี่ยนเป็น Michelin Pilot Sport SUV อะไรแบบนี้น่าจะ เข้ากับตัวสมรรถนะมากกว่านะครับ ด้านข้างเนี่ยไฮไลท์ความเป็นสปอร์ตคูเป้คือเส้นสายเนี่ยเขาจะลิงก์มาจากด้านหน้าแบบนี้เลยนะครับ คือให้ความอารมณ์เหมือนแบบ masculine ไม่พอนะครับ แล้วก็จุดเด่นของตัว Sportback เนี่ยคือด้านท้ายตรงนี้เนี่ยเขาจะออกแบบมาให้เป็นเหมือนทรงคล้ายๆกับคูเป้นะแต่ว่าทรงของรถเนี่ยเขาตั้งใจทำให้เป็น Q5 มาตั้งแต่แรกพอมันเป็น Sportback แอบรู้สึกว่า dimension ต่างๆอ่ะมันก็ยังดึงความเป็น Q5 มาใช้อยู่คราวนี้ทรงของตัวรถอะมันก็เลยจะไม่ได้ลาดเหมือน X4 ถ้าเกิด X4 เนี่ยเราสังเกตดีๆว่าเขาจะลาดตั้งแต่เสา A เลยนะครับเขาจะลาดกว่าปกติคือลาดกว่าตัว X3 แต่ว่าพอมาเป็น Q5 ผมรู้สึกว่าตรงนี้เนี่ย dimension ตรงนี้เนี่ยมันเหมือนใน Q5 เลยนะครับ ซึ่งมันก็เป็นผลดี พอมันเป็น ทรงที่มันเป็นสูงแบบนี้เนี่ยทำให้ headroom เบาะหลังนะครับ เวลาเราขึ้นลงต่างๆเนี่ยมันทำได้ง่ายนะครับ แล้วอยากจะบอกว่ามันไม่ได้อึดอัดเลย อารมณ์เหมือนเรานั่ง Q5 ปกติเลยนะ พอเราขึ้นมาบนรถแล้วเนี่ยเรา headroom ต่างๆ แล้วก็ช่วง legroom ต่างๆเนี่ยเขาทำออกมาได้ดี แล้วก็รู้สึกว่ามันก็ใช้งานได้จริงนะครับ ในรูปแบบของความเป็นครอบครัวไม่พอนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานแบบขนของต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้ รวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยก็มีแอร์หลังมาให้จุดชาร์จต่างๆ ก็มาตรฐานของรถยนต์ทั่วๆไปเลยนะครับ ถือว่า เจ๋งมากๆ ส่วนพอร์ตชาร์จเนี่ยด้านขวาจะเป็นฝั่งที่เติมน้ำมันเนาะด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นพอร์ตชาร์จที่สามารถรับกำลังไฟสูงสุดได้อยู่ที่ 7 กิโลวัตต์นะครับ ใช้ระยะเวลาการชาร์จไฟเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งนะครับ กับแบตเตอรี่ที่ให้มาเนี่ย 17.9 กิโลวัตต์อาวนะครับ ก็สามารถที่จะทำ range การขับขี่ได้สูงถึง 55 กิโลเมตรเลยครับ จุดที่แตกต่างจาก Q5 ปกติเนี่ยก็คือด้านท้ายของ Audi Q5 Sportback นะครับ ก็ให้ความลาดลงมาเนี่ยอารมณ์เหมือนรถยนต์ Sportback ของ Audi เหมือน A7 อย่างเงี้ยนะครับ เหมือนใน A5 Sportback อะไรแบบนี้เนี่ย ซึ่งความเป็น Sportback เนี่ยก็มีชื่อเสียงมากๆเลยนะครับในแบรนด์ของ Audi นะครับ สปอยเลอร์ที่ให้มาเนี่ยเป็นสปอยเลอร์เหมือนใน SQ5 เลย ก็คือหน้าตาเขาเนี่ยจะดูสปอร์ตนะครับ และที่สำคัญเนี่ยตัวสปอยเลอร์กับตัวด้านล่างที่เป็นสเกิร์ตตรงนี้เนี่ยครับสามารถที่จะลดค่า CD ได้เยอะมากๆนะครับ ค่า CD คันนี้เนี่ยอยู่ที่ 0.3 เท่านั้นเองนะครับ ต่ำมากๆเลยนะครับ ตัวไฟท้ายเนี่ยเขาบอกว่าเขาขยับออกมาให้ยาวกว่าตัว Q5 ปกติเนี่ย 3 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ช่วงยาวของตัวรถเนี่ยโดยรวมแล้วเนี่ยจะยาวกว่า Q5 ปกตินะครับ 7 มิลลิเมตรนะครับ ด้วยความที่เป็นโครงสร้างที่มันเป็นดูเป็นทรงสปอร์ตแบบนี้เนี่ยเขาถึงต้องยืด ตัว dimension ออกมาสักเล็กน้อยนั่นเองนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้มีผลอะไรกับการใช้งาน คือรถก็จะดูสวยมากขึ้น แล้วก็ดูสปอร์ตมากขึ้นด้วยนะครับ ด้านล่างเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะไม่เหมือนตัว Q5 ปกตินะ เพราะว่ามันจะมีตรงนี้ขอบดำๆตรงนี้มานะครับ เขาบอกว่าขอบดำๆตรงนี้เส้นตรงนี้เนี่ยเขาจะไฮไลท์ความเตี้ยความเกาะถนน แล้วก็ทำให้รถคันนี้มันดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับ ซึ่งพอเราดูจริงๆแล้วถ้าเกิดเรา compare กับตัว Q5 ปกติตรงเส้นตรงนี้เนี่ย มันก็ดูสปอร์ตขึ้นจริงๆ แล้วมันก็จะดูรถเนี่ยมันดูติดถนนมากขึ้นนะครับ ด้านหลังเนี่ยฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยเหมือนใน Audi Q5 เลยนะครับ แต่ว่า capacity เนี่ยจะแตกต่างจาก Q5 ปกติประมาณ 10 ลิตรนะ คันนี้เนี่ยถ้าเกิดเราไม่ได้พับฝาท้ายนะครับ capacity เนี่ยจะมีมาให้ใช้สูงถึง 455 ลิตรนะครับ แต่เมื่อเราพับเบาะไปแล้วเนี่ยจะมี capacity มาให้เราใช้กันเนี่ยสูงถึง 1,365 ลิตรเลยนะครับ ด้วยความพิเศษของความเป็น S-Line เนี่ยเราจะได้เบาะแบบ S-Line มานะครับ พร้อมกับหนัง Nappa ตามสไตล์รถยนต์ Audi เลย เพราะว่า Audi ทุกรุ่นเนี่ยเขาจะใช้ Nappa อยู่แล้วนะครับ และด้วยความเป็น Nappa เนี่ยคือเนื้อสัมผัสเขาเนี่ยจะเป็นเนื้อที่แบบว่าละเอียดมากเลยนะครับ เราเนี่ยชอบมาก เรารู้สึกว่าหน้าตาการ layout ต่างๆเนี่ยจะเหมือนใน A4 เลยนะครับ เหมือนยกแบบ A4 A5 มา ยังมี panel ของ Air มีอะไรมีปุ่มต่างๆเนี่ยให้เราได้กดให้เราได้ใช้กันอยู่ ทุกอย่างมันจะไม่ย้ายเข้าไปอยู่ในจอเหมือนในรถ เกรดแบบราคาสูงๆ เหมือน Q8 e-tron อะไรแบบนี้ไม่ใช่แบบนั้นนะครับเขาก็ยังมีแยกในส่วนของที่มันเป็นปุ่มแบบ mechanic อยู่ แล้วก็มีหน้าจอของ MMI มาให้เราใช้กันอยู่นะครับ MMI ตรงนี้เนี่ยใหญ่ถึง 10 นิ้วนะครับ ก็สามารถที่จะเรียกดูผลค่าต่างๆของรถยนต์นะครับ setting การขับขี่ รวมถึงเราจะเข้าไปกดในพวก e-tron mode หรือว่าเป็นโหมดของ Hybrid ของ EV ของ Audi เนี่ยเขาจะเรียกว่า e-tron นะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปกดสเปคต่างๆเนี่ยเข้าในนี้ได้เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นการชาร์จรถถือว่าขับอยู่แล้วต้องการที่จะปรับตัวรถเนี่ยให้มันชาร์จแบตเนี่ยก็ต้องเข้าไปกดในตัว MMI ตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะใช้ในเรื่องของentertainment นะครับ ความบันเทิงต่างๆ แล้วก็ใช้ในเรื่องของการตั้งค่าของรถยนต์ก็อยู่ในนี้หมดเลยนะครับ รวมถึงรถคันนี้เนี่ยให้เครื่องเสียงมาดีมากนะครับ เป็น B&O Sound System ที่เรียกได้ว่าเป็น 3 มิตินะครับ ไม่พอนะครับ speaker ในรถเนี่ยทั้งหมดที่ให้มาเนี่ยให้มาเยอะถึง 10 ตัวนะครับ คือเปิด เพลงมาทีนึงนี่คือแบบโอ้โห surround นี่คือเสียงนี่คือโอ้โหยอดเยี่ยมจริงๆนะครับ ดีงามมากๆนะครับ Virtual Cockpit ที่ให้มาเนี่ยก็ใหญ่ถึง 12 นิ้วตามสไตล์รถยนต์ Audi เลยนะครับ ก็เป็น Fully Digital และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่เรารู้สึกว่าเราประทับใจเนี่ยคือการจัดวางข้อมูลต่างๆนะครับ Layout Design ต่างๆเนี่ยทำออกมาได้อ่านค่าง่ายมากๆนะครับ เราไม่ต้อง access เข้าไปในเมนูหลายๆ อย่างหลาย ๆ ครั้งอะไรแบบนี้เนี่ยเรากดปุ๊บเนี่ยมันก็สามารถที่จะ access เข้าไปในเมนูที่เราต้องการได้อย่างง่ายดายเลย โดยที่บางอย่างเนี่ยเราไม่ต้องกดเข้าไปดูใน MMI ก็ได้นะ เช่นเราขับรถไปแล้วรถมันชาร์จไฟกลับมาอยู่ หรือว่าใช้สถานะเครื่องยนต์อยู่ หรือว่าเป็นระบบไฮบริดอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็ค่าต่างๆเนี่ยสามารถที่จะดูได้ แล้วเขาจะ split มาให้ด้วยนะครับว่าน้ำมันข้างบนไฟฟ้าข้างล่าง โดยที่เราไม่ต้องกดเลือกเข้าไปดูในอย่างใดอย่างหนึ่ง สมมติว่าบางแบรนด์เนอะเขาจะแยกกันว่า ถ้าเกิดดูไฟฟ้าต้องเข้าไปดูนี้ว่าแบตเตอรี่เหลืออีกเท่าไหร่ หรือว่ามีการจัดวางที่มันดูไม่เป็นระเบียบเลย สมมติว่าด้านขวาเป็น ไฟฟ้าสมมติด้านซ้ายเป็นน้ำมันหรืออะไรเงี้ยมันจะดูสเปะสปะไปหมดเลยนะครับ แต่ว่า Audi เขาจะ grouping ต่างๆเนี่ยเข้ามาเป็นก้อนเป็นก้อนเป็นก้อนทำให้เวลาเราอ่านค่าต่างๆเนี่ยก็อ่านค่าได้อย่างง่ายดายด้วยนะเวลาเราขับรถไป Control ทุกอย่างเนี่ยอยู่ในมือ แล้วก็ select ที่พวงมาลัยตรงนี้หมดเลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องละสายตาจากตัวถนนเลยนะครับ ประทับใจกับไอตัวระบบ interface ของvirtual cockpit ตรงนี้มากๆ ชอบมากๆนะครับ รวมถึง panoramic sunroof เนี่ยมีมาให้แบบเต็มบาร์เลยนะครับ เปิดทีนึงเนี่ยยาวไปถึงด้านหลังเลย คือก็ให้ความกว้างขวางปลอดโปร่ง แล้วก็ให้ความรู้สึกที่แบบ โอ้โห รถคันนี้เนี่ยมันดูพรีเมียมดูแพงนะครับ เดี๋ยวเราไปลองขับกันดีกว่านะครับ ว่า feeling การขับขี่ของ Audi Q5 Sportback 55 TFSI S Line Black Edition คันนี้จะขับสนุกขนาดไหนครับ Feeling การขับขี่ของ Audi Q5 Sportback 55 TFSIe เนี่ยมันเป็นทิศทางที่สปอร์ตนะครับ ออกแนว firm ออกแนวกระชับนะครับ น้ำหนักของตัวรถเนี่ยสูงถึง 2 ตัน 1 นะ คิดดูนะครับ ตามสไตล์รถยนต์ Plug-in Hybrid เนี่ยเป็นอะไรที่แบบหนักกว่ารถยนต์ ICE ปกติทั่วไปนะและการกระจายน้ำหนักเนี่ยมันจะหนักทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะครับ เพราะว่ามีแบตเตอรี่ด้านหลังแล้วก็เป็นเครื่องยนต์ด้านหน้าถูกไหมครับ คราวนี้เนี่ยจุดด้อยนะครับของรถยนต์ PHEV ทั่วๆไปเนี่ยคือการเซตช่วงล่างด้านหน้ากับด้านหลังที่มันดูไม่ค่อยสมดุลกันสักเท่าไหร่นะครับ ก่อนหน้านี้นี่เราเคยขับรถแบรนด์อื่นๆเนี่ยเราจะรู้สึกว่าด้านหน้าเขาจะเซตมาให้soft กว่าด้านหลังออกจากแนว firm กว่าอะไรแบบนี้เวลาขับแล้วว่ามันจะมีอาการเหมือนแบบย้วยๆนิดนึงแต่ใน Audi เนี่ยไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยนะครับ Q5 Sportback เนี่ย set up ช่วงล่างมาเนี่ยสมดุลทั้งหน้าหลังเลย แล้วเราลองขับด้วยความเร็วสูงนะครับเมื่อวานนี้ไปลอง test ดูบนทางด่วนนะครับแล้วลองโยนซ้ายโยนขวาดูเนี่ยรถเนี่ยตอบสนองได้ดีมากๆ คมมากเลยนะครับ แล้วก็ไม่รู้สึกว่ารถเนี่ยมีอาการหนักขนาด 2 ตัน 1 เลยนะครับ ช่วงล่างเนี่ยเซ็ตมาดีจริงๆนะครับ ช่วงล่างด้านหน้าและด้านหลังของตัวรถเนี่ยเป็นแบบ 5 link พร้อมเบรกกันโคลงมาเป็นอิสระทั้ง 4 ล้อเลยนะครับ คราวนี้เนี่ยเวลาการขับเนี่ยมันก็เลยตอบสนองได้ดีมากๆ แล้วก็แอบจะรู้สึกว่านุ่มนวลไหมมันก็ไม่ได้นุ่มนวลขนาดเหมือนรถญี่ปุ่นนะครับ และด้วยที่โครงสร้างของตัวรถเนี่ยมันเป็นแบบแนว Sportback มันไม่มีความเป็นกล่องด้านหลัง เวลาเราโยนซ้ายขวาเนี่ย feel เนี่ยมันเหมือนขับรถเก๋งเลยนะ มันไม่ได้แบบ feel เหมือนขับรถยนต์ SUV ที่มีอาการโคลงตัวเลยนะครับ อยากจะบอกว่าใครที่แบบไม่ชอบขับรถ SUV เนี่ยมาขับทรงที่มันเป็น Sportback แบบนี้เนี่ยชอบแน่นอนนะครับ เครื่องยนต์ที่ให้มาเนี่ยมีทั้งหมด 2 ระบบนะ powertrain มี 2 ระบบนะครับ เครื่องยนต์เป็น 2.0 ลิตร Direct Injection Turbo นะครับ ให้พละกำลังแรงม้าเฉพาะเครื่องยนต์อย่างเดียวนะครับ อยู่ที่ 267 แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ 370 นิวตันเมตรนะครับ ตัวมอเตอร์เนี่ยให้พละกำลังแรงม้าอยู่ที่ 143 แรงม้านะครับ แรงบิด 350 นิวตันเมตรนะครับ Total Output รวมกันแล้วเนี่ยอยู่ที่ 367 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะครับ บวกมากับเกียร์ S-Tronic 7 Speed นะครับ เป็น Dual Clutch ด้วยนะครับ คันนี้เนี่ยตอบสนองเนี่ยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะครับ0ถึง100เนี่ยเคลมอยู่ที่ 5.3 วิเท่านั้นเองนะครับ โอ้โห 5.3 วิ ถ้าเกิดเราเทียบกับ SQ5 นะครับ SQ5 เนี่ยอันนั้นเป็นเครื่อง 3,000 นะครับเทอร์โบ0ถึง100เนี่ยอยู่ที่ 5.1 วินะครับคันนี้เนี่ย paper claim อยู่ที่ 5.3 วิเรียกได้ว่าอัตราเร่งเนี่ยเฉียดเฉียดกันที่ SQ5 เลยนะครับคราวนี้เนี่ยเพื่อนๆซื้อ Q5 Sportback ที่เป็น 55 TFSIe คันนี้ไปเนี่ยเราก็จะได้อัตราเร่งที่เทียบเท่ากับ SQ5 เลยในราคาที่จับต้องได้ง่ายขึ้นด้วยนะ อันนี้ถือว่าเป็นปัจจัยหนึ่งเลยที่เรารู้สึกว่ารถคันนี้เนี่ยคุ้มค่ามากๆนะครับ EV range ของรถคันนี้เนี่ย สามารถที่จะทำระยะทางได้สูงถึง 55 กิโลเมตรจากแบตเตอรี่ 17.9 กิโลวัตต์อาวนะครับ แล้วใช้เวลาการชาร์จเนี่ยอยากจะบอกว่าสั้นมากๆนะครับ 2 ชั่วโมง 30 นาทีเท่านั้นเองนะครับ จากการชาร์จแบบ AC 7 กิโลวัตต์นะครับ ก็มาตรฐานรถยนต์ทั่วๆไปเลยนะครับ สามารถที่จะชาร์จไฟแล้วก็วิ่งใช้ชีวิตประจำวันในเมืองเนี่ยสบายๆเลย 55 กิโลเมตรนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่ชอบเลยเนี่ยคือพอร์ตชาร์จของตัวรถเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่ง unlock รถแล้วถอดปลั๊กแล้วนะ เขาจะมีปลั๊กแยก เอ้ย จะมีปุ่มแยกมาให้นะครับ กดที่ปุ่มปลั๊กแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะดึงตัวปลั๊กออกได้เลย อันนี้สบายมากๆ รวมถึงเราสามารถที่จะกดปุ่มที่มันเป็น schedule เนี่ย เรา set schedule การชาร์จในตัว MMI ตรงนี้เนี่ย แล้วเราก็ไปกดตัวระบบด้านหลังตรงนั้นที่ตัวพอร์ตชาร์จนะครับ ให้มัน sync ไปกับตัว schedule charger timer ต่างๆ ในรถที่เราเซตไว้ก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ถือว่าดีมากๆ Audi คิดมาดีมากเลยนะครับ ระบบขับเคลื่อนของตัวรถ Q5 Sportback คันนี้เนี่ย สิ่งที่ชอบเลยคือมันมีระบบ coasting นะครับ อารมณ์เหมือนขับ ที่มันเป็น power train ที่มันเป็น mild hybrid ในรถยนต์ เครื่องยนต์ ICE ของ Audi เลยนะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าปกติเราขับรถยนต์ plug-in hybrid แล้วเนี่ย เวลาเราถอนคันเร่งแล้ว มันจะมีอาการดึงใช่ปะอารมณ์เหมือนเขามันจะมีอาการเหมือน recuperation อ่ะ มันจะเหมือนหน่วงในตัวด้วย แต่คันนี้เนี่ยไม่เป็นแบบนั้นเลยนะครับ เมื่อเราขับด้วยความเร็วปกติแบบนี้ เราจะต้องยกคันเร่งปุ๊บรถมันจะไม่ชะลอเลยนะครับ มันจะเป็น coasting mode นะครับ จริงๆแล้วเราสามารถที่จะเซตในหน้าจอ MMI เนี่ยได้เหมือนกันนะครับ มันจะ coast แบบเหมือนรถมันลอยตัวไปในความเร็วที่มันคงที่นะครับ สมมติว่าเนี่ยสินค้างไว้อยู่ที่ 68 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย รถมันก็จะค้างอยู่ใน 68 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยนานประมาณหนึ่งเลยนะครับ แล้วมันจะค่อยๆ drop ความเร็วแบบ 67 66 อะไรอย่างเงี้ย เป็นอะไรที่แบบทำให้รถคันนี้เนี่ยมันประหยัดพลังงานไปในตัวด้วยนะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องไปแช่คันเร่ง หรือว่ามันไม่มีระบบ recuperation เนี่ยมันหน่วงความเร็วทำให้รถเนี่ยมันชะลอตัวเยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วหน้าจอที่มาแสดงผลเนี่ยมันก็จะโชว์ว่าเออตอนนี้เนี่ยรถมัน coasting อยู่นะ โดยที่ไม่ได้ชาร์จนะครับ หรือว่าพอมัน coasting ไประดับนึงแล้วเนี่ยมันจะกลับมาชาร์จใหม่ รถมันก็จะโชว์ให้เราดูด้วยนะครับว่าเออตอนนี้กลับมาชาร์จใหม่แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันมีหน้าจอบอกอะไรแบบเนี้ย คือเนี้ยดีงามมากๆเลยนะครับ แล้วโหมดการขับขี่เนี่ยเราไม่จำเป็นที่ต้องกด ในหน้าจอ MMI นะครับ เราสามารถที่จะกดใน Drive Select แบบนี้เนี่ย ก็จะมีโหมดการใช้งานมาให้พวกเราใช้งานกัน ก็จะมี Efficiency Comfort Auto Dynamic แล้วก็มี Individual นะครับ มีทั้งหมด 5 โหมดนะครับ เราก็สามารถที่จะกดใช้พวก Drive Mode ต่างๆ ใน MMI เนี่ยได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ ส่วนตัว EV เนี่ยก็มีปุ่มแยกมาให้ด้วยนะ กดเป็นปุ่มแยกแบบนี้นะครับ ก็ใช้งานง่ายมากๆ ระบบความปลอดภัยในตัวรถที่ให้มาเนี่ย อารมณ์มันจะเป็นเหมือนอารมณ์ Safety Package ที่มันเป็นตัวเริ่มต้นของ Audi เขานะครับ ก็จะมี Blind Spot Monitoring มาให้นะครับ มีระบบเตือนการชนด้านหน้านะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เขาให้มารู้สึกว่าพิเศษกว่ารถยนต์ Audi รุ่นอื่น คือมันจะมี Safety Exit หรือว่า Exit Warning มาให้นะครับ เวลาเราเปิดประตูรถไปแล้วเนี่ย Blind Spot เขาจับว่ามีรถวิ่งมา มันก็จะมีไฟขึ้นเตือนอะไรแบบเนี้ย อันเนี้ยก็ใช้งานก็ดีงามมากๆเลยนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่ง Blind Spot เนี่ยเขาไม่ได้ติดอยู่ที่กระจกข้างเป็นไฟเล็กๆนะเขาจะติดอยู่ด้านในตรงที่มันเป็นเฟรมของกระจกข้างเลยทำให้เวลาเราขับแล้วเนี่ยมันก็เห็นไฟเตือนเนี่ยชัดเจนนะครับ แล้วก็ตัว Blind Spot เนี่ยถ้าเกิดรถมันอยู่ใกล้มากๆ มันสามารถ dim ได้ด้วยนะครับว่าสว่างมากสว่างน้อยก็ตามระยะเลยนะครับว่ารถเข้ามาใกล้ไหมอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราไปดู0ถึง100กันนะครับว่า0ถึง100ใน Audi Q5 Sportback 55 TFSIe S Line Black Edition คันนี้จะขับสนุกขนาดไหนครับ เดี๋ยววันนี้เราจะทำ0ถึง100ใน Dynamic Mode ให้เพื่อนๆดูกันนะครับว่าจะเร็วขนาดไหนครับ 3 2 1 ไปครับ นี่ แรงมากคันนี้แรงมากคันนี้เนี่ยที่มันออกตัวได้ดีนะครับเป็นเพราะว่าคันนี้เนี่ยมันได้ระบบ Quattro ด้วยนะครับเป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อซึ่ง Quattro ปกติอ่ะหลายๆคนที่ไม่ได้ขับ Audi อ่ะเวลาเรามาขับ Audi เนี่ยจะรู้สึกว่าเวลาขับแล้วมันจะมีอาการหน่วงนะครับสมมติว่าเรากดคันเร่งไปกระแทกคันเร่งไปเนี่ยรถมันจะขอประมวลผลก่อนเพื่อที่จะกระจายแรงบิดหน้าหลังอะไรแบบเนี้ยประมาณวิกว่าเลยอ่ะมันจะรู้สึกว่าหน่อยๆคราวนี้เวลาขับ Audi รุ่นปกติที่เป็น ICE เนี่ยสามารถที่จะขับแล้วจมคันเร่งเข้าไปได้เลยนะครับแต่ใน TFSIe เนี่ยหรือว่า Plug-in Hybrid ของ Audi เนี่ยไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับ การที่มีแหลกในการกดคันเร่งเนี่ยมันแทบจะหายไปเลยอะแต่มันมีอยู่แหละแต่มันแบบนิดเดียวนะครับคือเติมมันจะมีส่วนในเรื่องของไฟฟ้าเนี่ยเข้ามาช่วยเติมในเรื่องของแหลกนะครับทำให้เวลาเราขับแล้วเนี่ยมันก็เป็นธรรมชาติมากขึ้นอารมณ์เหมือนขับรถยนต์ปกติมากขึ้นนะครับไม่เหมือน Quattro ที่เราเคยขับกันเลยนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งเนี่ยที่น่าสนใจนะครับด้วยความที่มันเป็นPlug-in Hybrid นะครับแต่สมรรถนะเนี่ยเขาให้แรงม้ามาสูงถึง367แรงม้าเนี่ยแต่อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยมันสามารถที่จะทำได้นะครับ 15-18 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับและเมื่อถ้าเกิดว่าเราขับดีๆนะครับสามารถที่จะทำอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยแตะ20 กิโลเมตรต่อลิตรได้เลยนะครับอันนี้ถือว่าโอ้โหพีคมากนะครับคือเราต้องยอมรับเลยว่าระบบตัว EV หรือว่า Plug-in Hybrid ของ Audi เนี่ยเขาเซตมาเนี่ยแตกต่างจากคู่แข่งนะครับเขาทำมาได้แบบฉลาดมากๆอ่ะเรียกได้ว่ามันเนี่ยจัดการพลังงานเนี่ยคือไม่เคยเจอในรถยนต์ที่เป็น Plug-in Hybrid ยี่ห้อไหนเลยกล้าพูดจริงๆนะครับมันจะมีอารมณ์เหมือน coasting mode อ่ะก็ coast ไปหรือว่าเฮ้ยขับแล้วต้องชาร์จแล้วมันก็จะชาร์จแต่ว่าตัว recuperation มันก็ไม่ใช่ว่าหน่วงจนรู้สึกว่าหนืดเกินไปอย่างเงี้ยขับแล้วมันก็หน่อยๆมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นถึงแม้ว่าเราลองกดเป็น charge mode ก็ตามนะครับก็ยังขับแล้วก็ยังรู้สึกแบบธรรมชาติอยู่อันนี้ถือว่าแจ๋วมากๆเลยนะครับใน Audi เนี่ยแล้วใครจะซื้อ Audi Q5 Sportback ใช่ไหม TFSIe คันนี้เนี่ยโอ้โหคนที่รักการขับรถเนี่ยชอบรถที่มันเป็น SUV ที่มัน feeling การขับขี่แบบสปอร์ต firm ๆนะคันนี้เนี่ยโอ้โหรับรองว่าตอบโจทย์แน่นอนนะครับสมรรถนะเขาสูงขนาดนี้นะครับสิ่งต่างๆที่เขาให้มาไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกช่วงล่าง power train หรือว่าฟังก์ชันการใช้งานต่างๆเนี่ยมันก็เสริมกันด้วยนะครับอันนี้ถือว่าเป็นรถยนต์แบบ PHEV แบบอารมณ์ดิบๆแบบนี้ก็หายากมากๆนะครับ Audi คันนี้เนี่ยโอ้โห Q5 Sportback ตอบโจทย์เพื่อนๆแน่นอนครับ เป็นไงบ้างครับกับ feeling การขับขี่ของ Audi Q5 Sportback 55 TFSIe S-Line Black Edition นะโอ้โหคันนี้เนี่ยสวยอย่างเดียวไม่พอนะครับขับสนุกมากๆตามสไตล์รถยนต์เยอรมันเลยนะครับใครที่ชอบรถยนต์สมรรถนะสูงๆนะครับคันนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับรวมถึงรถที่ขับในเมืองแบบ EV range ที่มันสามารถที่จะใช้งานได้ประจำวันจริงๆนะแบบ55 กิโลเนี่ยคันนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนประหยัดน้ำมันด้วยนะครับสมรรถนะเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยที่สมรรถนะนี่มันจะไปเท่ากับ SQ5 อยู่แล้วนะครับแรงม้านี่มันต่างกันแบบแค่นิดเดียวเองนะครับราคาดีมากๆนะครับคันนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ 4,190,000 บาทนะครับพร้อมกับ warranty ระบบไฮบริดแล้วก็ตัวแบตเตอรี่เนี่ยนานถึง 8 ปีหรือ 160,000 กิโลนะครับ Audi เนี่ยจัดเต็มเลยคนที่ซื้อไปในราคานี้เนี่ยไม่แพงมากนะครับ 4,190,000 บาทกับสมรรถนะรถแบบนี้ได้ Audi ไปขับเนี่ยถือว่าราคาเนี่ยทำออกมาได้แบบดีจริงๆนะครับขอบคุณรถยนต์ทดสอบจาก Audi ประเทศไทยด้วยนะครับที่เอา Audi Q5 Sportback 55 TFSIe S-Line Black Edition คันนี้มาให้เราทำคอนเทนต์กันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องSINASSADAด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์เรื่องรถยนต์ไลฟ์สไตล์นะครับการเดินทางคือความสุขครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ